โรงพยาบาลยันฮีและมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีผนึกกำลังสร้างชีวิตใหม่พร้อมร่วมแถลงข่าวในกรณีเคสสาวป่วยกล้ามเนื้อลีบนางสาวอ่างนามสมมติได้ร้องขอความช่วยเหลือมายังมูลนิธิหลังป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุขาทั้งสองข้างมีอาการชาและลีบไม่สามารถเดินได้และพักอาศัยในสภาพแวดล้อมที่สกปรกไร้ซึ่งคนดูแลทางมูลนิธิจึงได้ไปเยี่ยมที่บ้านพักก่อนรับตัวมาส่งที่โรงพยาบาลยันฮีเพื่อตรวจร่างกายและทำการรักษาโดยทันที
ความความรู้สึกเขาเนี่ยเขาเป็นนักสู้นะน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็ต้องการที่จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพราะเขาจบปริญญาตรีนะคะคอมพิวเตอร์ด้วยอยากนั่งคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นก็ทำงานเนี่ยหาเลี้ยงพ่อแม่เขาตอนนี้พ่อแม่เสียแล้วแต่ตัวเขากลับไม่สบายหนักเขาก็ไม่มีเงินที่จะดูแลตัวเองและเขาก็ไม่อยากที่จะให้พึ่งต้องพึ่งใครเขาอยากที่จะกลับมาเดินได้มาเป็นคนทำงานอย่างปกติอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็ต้องฝากท่านคุณหมอนะคะ สมทศนะคะท่านทางโรงพยาบาลยันฮีว่า จะทำยังไงที่จะให้เขาเนี่ยสามารถจะอยู่รอดได้แล้วก็ใช้ชีวิตนะคะเป็นปกติได้ค่ะ
เปิดโอกาสให้ยันฮีได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมกับผู้ป่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปจะให้รองผู้อำนวยการ นะฮะ กล่าว ต้อนรับแล้วก็ ยินดีรับเคสนี้เป็นคนไข้ของยันฮี
เคสเข้ามาเพื่อให้โรงพยาบาลยันฮีได้ดูแลรักษาหลายเคสแต่นี้ก็ขอบคุณค่ะเพราะว่าทางเราอะค่ะก็อยากจะช่วยเหลือสังคมอยากจะทำคุณประโยชน์ให้กับผู้คนด้วยค่ะก็ในโอกาสนี้ค่ะก็เราจะรับดูแลเคสนะคะเบื้องต้นนะคะเคสนี้จะมีการดูแลโดยทีมแพทย์นะคะ ที่โรงพยาบาลเรามีทีมแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขาค่ะ เบื้องต้นนะคะก็จะทำการ admit ผู้ป่วยเข้ารับการรักษานอนโรงพยาบาลสองคืนค่ะร่วมกับตรวจเพิ่มเติมค่ะมีเจาะเลือดตรวจปัสสาวะแล้วก็ตรวจ แลบ เพิ่มเติมค่ะเพื่อหาวินิจฉัยหาสาเหตุค่ะตอนณเคสนี้ค่ะจะมีคุณหมอนเรศศักดิ์ที่เป็นคุณหมออายุรกรรมระบบประสาทและสมอง เป็นแพทย์เจ้าของไข้หลักที่จะร่วมประเมินนะคะ
ผมนายแพทย์นเรศศักดิ์เหล่าสงวนเอกนะครับเป็นอายุรกรรมระบบประสาทโรงพยาบาลยันฮีนะครับ ก็ได้รับมอบหมายให้มาดูแลคุณประภัสสรนะครับ จากข้อมูลของมูลนิธิปวีณาแล้วก็ได้มีการซักประวัติ แล้วก็ตรวจร่างกายเบื้องต้นเนี่ย สันนิษฐานว่าอาจจะมีปัญหาที่ไขสันหลังหรือว่าไม่ก็ ที่กล้ามเนื้อบวกกับจะมีเรื่องของ ภาวะขาดสารอาหารชนิด ขั้นขั้นรุนแรงครับ ขั้นตอนต่อไปทางโรงพยาบาลยันฮีก็จะมีเรื่องของการซักประวัติ ร่างกายแล้วก็มีการ ทำห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ส่วนการรักษา อาจจะต้องรอผลยืนยันทางห้องปฏิบัติการ เพื่อได้รับการวินิจฉัยที่แน่นอน แล้วก็มีการรักษาที่เฉพาะเจาะจงอีกทีหนึ่ง ทางโรงพยาบาลเหมือนที่ท่านผอได้กล่าวไว้คือ ทางโรงพยาบาลมีมีสหวิชาชีพ หลายสาขา แล้วก็มี ทีมงานช่วยดูแล คนไข้ ส่วนการรักษาเบื้องต้นเป็นการให้สารน้ำแล้วก็ให้สารอาหาร แล้วก็มีจากนักโภชนาการ แล้วก็มีเรื่องของในเรื่องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ จาก แผนกกายภาพนะครับ อย่างอื่นก็เป็นยา บำรุงวิตามิน ครับ
ที่สังเกตอาการนะครับ ระบบประสาท มาก่อนนะครับ เราถึงเชิญอาจารย์นเรศศักดิ์มาเนื่องจากว่า ต้นเหตุเนี่ยมาจากระบบประสาท ถ้าประสาทถูกกดทับหรือถูก เหมือนกับ ถูกทำให้ไม่สมดุล กล้ามเนื้อก็จะไป นะครับ กล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรง พอกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็จะรีบไปเรื่อยๆ รีบไปโดยธรรมชาติ ไม่ใช่มาจากตัวเชื้อโรคหรืออะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรักษา หลายๆทาง ทางหนึ่งนะ อาจารย์ก็จะรักษาทางระบบประสาทหาสาเหตุ ถ้ามีการกดทับ ของเส้นประสาท มีการกดทับของหมอนรองกระดูก ก็คงทำกายภาพยืดหมอนรองกระดูกออก เพื่อให้เส้นประสาทไม่ถูกรังควานนะครับ อันหนึ่งเนี่ยที่สังเกตเนี่ย น้องขาดสารอาหาร ถ้าเผื่อเป็นลักษณะนี้เนี่ย คงไม่มีเวลาขึ้นมาทำกับข้าวอร่อยๆกิน คงไม่ได้กินโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน ได้ครบหมวดหมู่ เพราะฉะนั้นร่างกายก็จะขาด สารอาหารที่จะไปเติม ที่จะไปเสริมสร้างร่างกาย แล้วที่จะไป บำรุงร่างกายขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ทางโภชนาการต้องเข้ามาช่วยโดยด่วน เพราะน้องเนี่ยได้ข่าวมาว่าเขาอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นอาหารการกินเนี่ย ก็คงจะกินเท่าที่ตัวเองจะหาได้ มันไม่ได้อยู่กับญาติพี่น้อง ถ้าอยากอยู่กับญาติพ่อแม่พี่น้องต่างๆเนี่ยก็ยังช่วยกันหาอาหาร ทานได้มากขึ้น พอร่างกายไม่มีอาหารเติมเข้าไป ร่างกายก็จะทรุดโทรมไปเรื่อยๆ การที่จะเสริมสร้าง กล้ามเนื้อเสริมสร้าง เม็ดเลือดเสริมสร้างกระดูกขึ้นมา ก็จะหดหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงเอาโภชนาการ มาช่วยในระหว่างที่หมอนเรศศักดิ์หาสาเหตุของต้นเหตุก็คือระบบประสาทถูกรังควาน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในลำดับแรกที่เราทำได้เลยเนี่ยเริ่มที่โภชนาการ นะครับ ของน้องเนี่ย ถ้าจะให้บำรุงเนี่ยอย่างน้อยต้องทานไข่วันละสี่ฟอง เพราะในไข่มีทั้งโปรตีน มีทั้งไขมัน มีทั้งคาร์โบไฮเดรต มีทั้งวิตามินสมบูรณ์ น้องก็จะแข็งแรงขึ้น แล้วร่างกายก็จะสามารถฟื้นฟูได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันหลายๆทางเพื่อฟื้นฟูทั้งร่างกาย ทั้งกล้ามเนื้อ ทั้งกระดูก ทั้งเม็ดเลือดนะครับ เพื่อมาต่อสู้กับปัญหาที่มีอยู่ปัจจุบัน นี่ก็เลยขอเสริมอาจารย์ได้สั่งครับ ขอบคุณครับ
เราก็เป็นห่วงมากนะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันเราไม่เคยมีเคสอย่างนี้นะคะ ว่าเขาขาลีบถึงขนาดนี้แล้วก็เดินแทบไม่ได้อย่างเงี้ยในขณะนี้ก็ขอฝากท่านนะคะค่ะท่านประธานไว้นะคะ แล้วก็ส่วนสถานที่เนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องประสานกับบ้านของเขานะคะ เดี๋ยวต้องพูดกับน้องเขานั่นจะประสานกับทางเขตจอมทองใช่ไหมคะอาจจะต้องโทรศัพท์ไปหาท่านผู้ในการเขตจอมทองเพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะทางด้านอะไรนะกรมพัฒนากรมเขาเรียกว่าอะไรกรมพัฒนานะอะไรพวกนี้เข้าไปเข้าไปดูแลนะคะฉีดทุกอย่างเลยนะแล้วก็รักษาความสะอาดทั้งหมดนะคะเพราะว่าเขาเขาไม่มีเรี่ยวแรงเขาเก็บขยะไม่ได้ที่บ้านเขาขยะเต็มไปหมดเลยต้องฉีดยาฆ่าเชื้อโรคอะไรด้วยเดี๋ยวจะประสานก็เลยขอฝากคุณหมอสุพจน์อยู่ที่นี่สักสองสามวันนะคะเดี๋ยวให้ทางนู้นทำเสร็จก่อนเดี๋ยวจะรีบประสานทางผอ.แล้วก็จะกลับมารับเขาค่ะแล้วก็จะได้สรุปว่าเขาเป็นอะไรแน่นะคะค่ะ
ครับ ได้